เคยได้ยินไหมคะ ว่าถ้ามีเสียงทักในยามค่ำคืน อย่าทักตอบ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องสยองขวัญมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่สาวของผมครับ ซึ่งเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พี่ไปเข้าค่ายลูกเสือกับทางโรงเรียน แล้วพอตกตอนกลางคืน จะต้องมีการเข้าฐาน ผมก็เคยไปนะครับ มันไม่น่ากลัว เพราะว่ามีเพื่อนเยอะ และครูเขาก็จะคอยดูแลเรา พี่ของผมเขาบอกว่า เหมือนของผมแหละ เพียงแต่ว่า ตอนที่เข้าฐานเขาได้ยินเสียงเรียกร้องของใครบางคน เรียกชื่อเขาว่า เอ๋ เขาก็ขานรับว่าฮะ เพื่อนที่อยู่ข้างๆก็งงว่า พี่เอ๋ฮะกับใคร พอเล่นฐานเสร็จก็เข้านอน พี่เอ๋เล่าว่าพอหลับไปได้สักพักรู้สึกอึดอัดอย่างมาก พอลืมตา แกเห็นคนแก่ผมยาว ผมขาวงอกหมดทั้งหัว กำลังนั่งทับท้องของพี่เอ๋อยู่ พี่เอ๋ตกใจกลัวมาก พยายามร้องและดิ้น แต่ดิ้นเท่าไหร่ ก็ดิ้นไม่หลุด และร้องไปก็ไม่มีใครได้ยิน เพื่อนในเต็นท์ก็นอนหลับกันหมดแล้ว และไม่ทันไร ยายแก่คนนั้นก็ยิ้ม และก็มาก้มหน้าหาพี่เอ๋ พูดกับพี่เอ๋ว่า น่าอร่อยนะเนี่ย แล้วมันก็ลุกขึ้น มันมุดเข้าไปในท้องของพี่เอ๋ พี่เอ๋ตกใจมากร้องเสียงดัง ทีนี้เสียงก็ดังออกมา
ออกไป ออกไปนะ ออกไปสิ <laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เพื่อนๆตกใจตื่นมาดูพี่เอ๋ ถามว่าเป็นอะไร พี่เอ๋ได้แต่ร้องโวยวาย ครูที่อยู่เวรก็ได้ยินก็รีบมาดู ต่างช่วยกันดูว่าพี่เอ๋เป็นอะไร พี่เอ๋เอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมหยุด จนทุกคนตื่นกันหมด ครูเลยตัดสินใจโทรตามรถพยาบาล เพราะกลัวจะเป็นสัตว์มีพิษไปทำร้ายพี่เอ๋ พี่เอ๋เอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมพูดจาอะไร พอไปถึงโรงพยาบาลไม่นาน พ่อแม่พี่เอ๋หรือก็คือคุณลุงคุณป้าของผม ก็ไปดูพี่เอ๋ที่โรงพยาบาล เพราะครูโทรตาม
เป็นอะไรไปเอ๋ เอ๋เป็นอะไรลูก
หนูกลัว อย่าเข้ามานะ หนูกลัวแล้ว
เอ๋ลูก เอ๋ฟังแม่ก่อนนะลูก ลูกเกิดอะไรขึ้น ใครทำร้ายลูกเนี่ย
หนูกลัว
พอลุงกับป้ามาก็ถามพี่เอ๋ว่าหนูเป็นอะไร พี่เอ๋ไม่ยอมตอบร้องไห้อย่างเดียว หมอก็งงว่าพี่เอ๋เป็นอะไร เพราะไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเลย พี่เอ๋ร้องไห้จนเป็นลมสลบไป หมอเลยให้นอนพักที่โรงพยาบาลก่อน ตอนนั้นดึกมากแล้ว ลุงเลยกลับบ้านก่อนเพราะไม่มีคนเฝ้าบ้าน ส่วนป้าก็นอนเฝ้าพี่เอ๋ ตอนป้ากำลังนอนเฝ้า อยู่ๆพี่เอ๋ก็ลืมตาขึ้น หันไปมองป้า ตอนนั้นป้ายังไม่ได้หลับ
ลูกเอ๋ลูกเป็นไงบ้างรู้สึกตัวแล้วเหรอลูก
มันอร่อยใช้ได้เลยนะ
เอออร่อยเอ๊ะเอ๊ะ
พอพูดจบพี่เอ๋ก็นอนหลับต่อแบบหน้าตาเฉย ป้าตกใจมากโทรบอกลุง ลุงยังขับรถไม่ถึงบ้านก็เลี้ยวรถกลับมาหาป้า ลุงบอกว่าเดี๋ยวรอเช้าก่อน เราพาเอ๋ไปหาพระอาจารย์กัน คืนนั้นลุงกับป้าไม่ได้นอน ด้วยความเป็นห่วงพี่เอ๋ พี่เอ๋เหมือนคนปกติทุกอย่าง หมอตรวจแล้วก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ กูเตือนมึงก่อนนะ แต่ยังอยู่ในร่างมัน กูไม่ปราณีแน่
<laughs> ถ้ากูไม่แน่จริงกูไม่มาอยู่ได้ขนาดนี้หรอก
เออเอ๋ลูก
ปรากฏว่าพี่เอ๋จากเป็นคนเซื่องซึมก็กลายเปลี่ยนเป็นคนแข็งก้าว พวกญาติๆต่างพากันงง เพราะพี่เอ๋เป็นคนเรียบร้อยไม่เคยพูดคำหยาบ พระอาจารย์ไม่รอช้า แกหยิบขันน้ำมนต์พร้อมไม้เรียวออกมา พอท่านไล่คาถาเสร็จก็ฟาดไปที่พี่เอ๋ เรียกว่าเป็นการฟาดเบาๆ ไม่ทำให้เจ็บเลย แต่พี่เอ๋ดิ้นเหมือนใจจะขาด พอแกดิ้นสักพักแกก็หยุด
ดีดีดีอย่างนี้แหละกูชอบ มันจะได้ตายพร้อมกูนี่แหละกูจะเอามันไปด้วย
พระอาจารย์หยิบสร้อยคอลูกประคำออกมา พร้อมร่ายคาถา พอร่ายเสร็จก็เอาไปคล้องคอพี่เอ๋พร้อมกับร่ายคาถาแบบไม่หยุด พี่เอ๋ดิ้นทุรนทุรายญาติๆก็ช่วยกันจับ ไม่น่าเชื่อว่าเด็กแรงเยอะขนาดนี้ต้องใช้ผู้ใหญ่3คนถึงจะจับอยู่ หลังจากนั้นก็ให้เด็กวัดไปเอาไหขนาดเล็กมา และไม่น่าเชื่อว่าลูกประคำสีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พระอาจารย์ยัดลูกประคำลงในไหพร้อมปิดผ้ายัน และท่องคาถาซ้ำ ตอนที่ปิดผ้ายัน ทุกคนยืนยันว่าเห็นยันโดนกระทุ้ง เหมือนกบกระโดดชนอยู่ข้างใน สร้างความแปลกใจอย่างมาก ตอนนี้พี่เอ๋กลับมาเป็นพี่เอ๋คนเดิมแล้ว พระอาจารย์บอกว่ามันคือผีปอบที่หลุดออกมาจากที่ที่มันเคยอยู่ เพราะมีคนไปยุ่งกับภาชนะที่ขังมันไว้ มันก็เลยออกมาได้ มันจะเข้ากัดกินร่างคนที่จิตใจอ่อน เพื่อกินตับไตไส้พุง ถ้ามาเร็วก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามาช้าก็อาจจะสายเกินไป ส่วนไหขนาดเล็ก พระอาจารย์ได้ให้เด็กวัดเอาไปฝังที่ป่าช้า
ปลอดภัยแล้วนะลูกแม่
แม่คะ
ดีแล้วในที่สุดแม่ก็ได้ลูกแม่คนเดิมกลับมาแล้ว
หนูขอโทษนะคะแม่หนูขอโทษ
ลูกของแม่ไม่ผิดเลยนะไม่ผิดเลยจ้ะ
มันน่ากลัวมากเลยค่ะ
ดีนะที่เราไปทัน ก่อนที่มันจะทำอะไรไปมากกว่านี้น่ะ
นั่นสิคะคุณ เฮ้ยโล่งอกไปที
<laughs> ก็แค่ทำเสียงอ่อนโยนร้องไห้โอดครวญก็จับไม่ได้กันแล้วสินะ
วันนี้กินข้าวนอกบ้านแล้วกันนะเอ๋พ่อเขาเลิกงานดึกเหลือแค่เราสองคนแล้ว
สองคน เหลือกันแค่เราสองคนสินะ
เอ๋ลูกพูดอะไรน่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะไปกินข้าวกันเถอะ
เออลูกรอแม่ก่อนค่ะนะเดี๋ยวแม่มา ฮัลโหลคุณ ฮัลโหลวันนี้รีบกลับบ้านได้ไหมฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆฉันว่าลูกของเราแปลกๆหลวงพ่ออาจจะช่วยได้ไม่หมดนะ
แม่คุยกับคุณพ่อเหรอคะ
เออเอ๋
มีอะไรเหรอคะแม่เข้าบ้านเถอะข้างนอกมันร้อนนะ
คุณออกมาจากตรงนั้นก่อน หรือรีบพาลูกไปที่ห้างก่อน ผมจะรีบตามไป อย่าเข้าบ้านนะ
แม่คะแม่เข้าบ้านกันเถอะนะ
อย่าไปตอบนะ คุณ อย่าไปตอบอะไรนะ
แม่ เข้าบ้านเถอะแม่จะออกมาโทรหาใครอีกเนี่ยโอ๊ย โถ่เอ้ยเกือบแล้วเชียวไอ้ล้างนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรให้กินแล้วด้วยสิ ต้องไปหาเหยื่อใหม่อีกแล้วสินะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ